พี่น้องครับ มื้อนี้สิพาเบิ่งตั๊กแตนเด้อครับเด้อ ตั๊กแตนนี่ก็ ผมกำลังเริ่มเลี้ยงได้เกือบเดือนแล้วครับพี่น้อง ก็ เลี้ยงเทื่อแรกเนาะ เลี้ยงเทื่อแรก ลองเลี้ยงเบิ่งว่ามันเลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยากเนาะก็ตอนนี้ก็ บ่ยากปานใดครับ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ครับ เพิ่งให้หญ้าเมื่อกี้ครับไปเอาหญ้ามาให้เมื่อกี้ครับ มันมักสู้กันครับพี่น้อง เป็นย้อนหยังบุ มันมักกองกันมันมักสู้กัน พี่น้องท่านใดที่เลี้ยงมันบอกแน่มันเป็นย้อนสาเหตุอีหยังครับ มันมักสู้กัน นี่ครับมันซนกัน มันซนกันสิพี่น้อง ลางเทื่อมันก็เกาะกลุ่มกันพี่น้องมันมักไปเกาะกลุ่มกัน นะครับ มันญาติกันกินให้จังใดครับพี่น้อง น้องท่านใดฮู้ก็บอกนี่เด้อครับ นี่ครับพี่น้องผม ตั๊กแตน แล้วก็มีโครงการว่าสิเลี้ยง มดแดงเด้อครับพี่น้อง พี่น้องท่านใด ได้เห็นก็ ติดตามไว้เด้อสิเลี้ยงคนมดแดงคอนโดเด้อพี่น้องสิเลี้ยงมดแดงคอนโด ก็กดติดตามไว้พี่น้องสิได้เห็นตั้งแต่ขั้นตอน การเฮ็ดเนาะ พี่น้องท่านใด อยาก ศึกษาการเลี้ยงมดแดงคอนโดก็กดติดตามไว้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิผมสิ บอกวิธีการสอนการเลี้ยงมดแดงคอนโดนะครับเนาะ กำลังทดลองคือกันแต่ว่าก็ได้ผลไปพอสมควรแล้วพี่น้อง ก็ได้ผลพอสมควรแล้วแต่มื้อนี้ บ่ทันได้เบิ่งครับมื้อนี้มาเบิ่งอันนี้ซะก่อน ให้เบิ่งตั๊กแตนซะก่อนมื้อนี้ครับเบิ่งตั๊กแตนซะก่อน หลายครับพี่น้อง พี่น้องทั้งเบิดนี่ผมเลี้ยง3 ขีดเด้อพี่น้อง3 ขีด ผ้าด่างนี่ก็2 เมตรคูณ2 เมตรเด้อครับเด้อ2 เมตรคูณ2 เมตรกว้าง2 เมตรยาว2 เมตรสูง2 เมตร2 เมตรเบิดครับ2 เมตรเบิดครับพี่น้อง2 เมตรเบิดครับนี่ เนาะ มีแต่ตั๊กแตนล้วนๆเลยครับพี่น้องอีกจังน้อยก็ได้ไข่แหละครับเพราะว่ามันเริ่มสิโตใหญ่แล้วพี่น้องนะเริ่มสิโตใหญ่แล้วเริ่มสิปีกเริ่มสิออกมาแล้วเนาะ ปีกเริ่มสิออกมาแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง มันกัดกินไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วครับพี่น้อง บ่แม่นว่ากัดกินแต่ใบเด้อครับมันกัดกิน ต้นหม่องใดมันอันนี้มันกัดกินคือกัน ครับพี่น้อง มันพยายามกัดกินต้นมัน บางตัวก็กินใบ บางตัวก็กินต้นมันเนาะ คราวเดียวครับพี่น้องเพิ่งให้เมื่อกี้ก็เบิดไปหลายเติบแล้วครับบัดนี้ นี่ครับ บางตัวก็ลอกคราบอยู่ครับบางตัว อันนี้ครับลอกคราบใกล้สิออกแล้วครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ลอกคราบ นี่ ย้อนแสงว่าพี่น้อง คันย้อนแสงกับเบื้องนี้ก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ นะครับมันขึ้นมาลอกคราบสิครับพี่น้องแล้วมันก็ลงไปเด้อ นะครับมันกำลังลอกคราบอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ กลางจอเลยครับนี่เด้อ กำลังออกคราบใกล้สิรุดแล้วครับ นี่ครับ ใกล้สิรุดออกแล้ว อันนั้นรุดออกแล้วครับรุดออกแล้วนะ ตัวนั้นรุดออกแล้วครับ นี่สิซูมให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ไปบ่ฮอดครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้รุดออกมาแล้ว กำลังตากโตเจ้าของให้แห้ง ตากโตเจ้าของให้แห้งซะก่อน นี่ครับ ตากโตให้แห้งซะก่อน ตัวนี้มันสิออก <laughs> มันจอบลอยมั้งข้างหลังมันสิออก ครับผม ยังมาออกจากไข่กับไทยมันออกจากไข่ให้เบิ่งอยู่ครับ แต่อยู่ในแฟนเพจด้วยครับเด้อ ไปย้อนเบิ่งหลังได้เถียงนา Channel คือกันครับ เนาะ เพจก็ซื้อเถียงนา Channel เด้อครับเด้อเพจ นี่ครับผม เบิ่งวิธีการกินการกัดของมันครับพี่น้อง มันกัดเอาจริงเอาจังอีหลีครับ <laughs> เป็นไรพี่น้อง คราวเดียวครับ ใกล้จะเบิดละ ใส่ไปบ่ฮอด ท่านในฮอด10 นาทีได้ครับนี่ เฉพาะท้ายนี่ก็5 นาทีแล้วพี่น้อง นี่ครับ เหี่ยวบ่ทันดอกครับมันกินเบิดก่อนครับ มันกินเบิดก่อน มันกอง กันอยู่หุ่นครับ พูนกองกันอยู่หุ่นพี่น้อง เต็มอาญะเลย นี่ครับ นี่เบิ่งจู้ใจอยู่ครับวันนี้เนาะ ได้เห็นตั๊กแตนเต็มๆเลยเนาะครับเนาะมีแต่ตั๊กแตนล้วนๆเลยครับวันนี้ เนาะ ราคาถูกแล้วครับซุมื้อนี้ตั๊กแตนราคาบ่แพงแล้วครับพี่น้องราคาถูกแล้ว ราคาบ่แพงอย่างที่คิดเนาะซุมื้อนี้ราคาถูกแล้วครับ ทั้งไข่ทั้งหยังล่ะครับ แต่เก่านี่ไข่ โลละพันเนาะครับเนาะซุมื้อนี้ โลละ300ยังบ่มีไผซื้ออยู่ครับ เนาะโลละ300-400ยังบ่มีไผซื้ออยู่นะครับเนาะ โลละ300ก็ เสยนะครับเนาะ มะพร้าวกับ มะพร้าวแห้งหลายพี่น้อง บ่ได้ขาย บ่มีคนซื้อ ว้ายกกขามใหญ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยกกขามใหญ่ นี่หลังบ้านเนาะ อันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ทิ้งท้ายไว้ส่ำนี้ซะก่อน จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับเด้อ ให้หนุ่มกิจเถียงนา Channel นะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ